หลายคนถามว่าควรมีเงินเท่าไหร่ถึงจะเริ่มต้นธุรกิจดีครับคำตอบที่ผมอยากบอกคือน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ครับ แปลว่าอะไรครับแปลว่า พอเวลาคุณจะเริ่มต้นธุรกิจครับคุณอย่าเพิ่งไปลงทุนเยอะๆครับ พอเวลาสมมุติว่าคุณไปสั่งสินค้าจากต่างประเทศเข้ามาหรือสั่งโรงงานผลิตเข้ามาเนี่ยครับอย่าเพิ่งสั่งในปริมาณล็อตใหญ่แน่นอน พวกโรงงานเหล่านั้นเนี่ยต้องการที่จะให้คุณออเดอร์เยอะๆต้องการให้คุณสั่งของเยอะๆซึ่งนั่นคือหน้าที่ของเขาที่เขาต้องบีบให้คุณขายของได้เยอะแต่คุณอย่าเพิ่งไปหลงกลครับ คุณอย่าเพิ่งไปสั่งเยอะแน่นอนครับ เขาบอกว่าเขามีของ test แต่ของที่เขาให้คุณ test กับของที่จะผลิตล็อตใหญ่จริงๆเนี่ย มันอาจจะต่างกัน ของที่เขาให้คุณ test มันคือของที่ผลิตไม่กี่ชิ้นแต่ของที่ผลิตล็อตใหญ่ๆ ผลิตเยอะๆคุณภาพมันจะ drop ก็ได้ คุณยังไม่รู้ว่า after sale service ของเขาเป็นยังไงถ้าผลิตมาแล้วเนี่ยผลิตล็อตใหญ่ๆเขาจะรับเคลมไหมเกิดมีปัญหา คุณไม่รู้ครับผลิตมาแล้ว ตัว sample อาจจะขายได้แต่การผลิตมาได้เยอะ คุณไม่มีช่องทางการตลาดมากเพียงพอที่จะขายได้หรือเปล่าครับดังนั้นเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยเขาจะพยายามกลยุทธ์ของเขานะครับเขาพยายามทำราคาว่าถ้าเกิดสั่งน้อยราคานี้สั่งมากราคานี้พอคุณเห็น gap โหสั่งมากเนี่ยราคามันลดลงไปเยอะนะคุณเห็น gap แล้วว่าคุณจะได้กำไรเยอะขึ้นด้วยความโลภเนี่ยทำให้คุณสั่งเยอะขึ้นครับดังนั้นเนี่ยจงระวังครับในครั้งแรกอย่าเพิ่งสั่งเยอะถ้าซัพพลายเออร์หรือโรงงานนั้นเข้าใจและพร้อมโตไปกับคุณครับเขาจะเข้าใจว่าคุณไม่สั่งเยอะในครั้งแรกเพราะคุณอยากจะทดลองตลาดก่อนครับซึ่งคนเหล่านี้เขาก็จะช่วยคุณทำราคาให้ราคาถูกแล้วก็ราคามันเป็นไปได้ครับ และอีกอย่างหนึ่งครับคือเรื่องของการลงทุนเพื่อการทำตลาด บางครั้งเนี่ยบางคนจะเริ่มต้นทำร้านอาหารครับจัดการเลยครับเช่าที่เลยครับขายได้ไม่ได้ไม่รู้ครับเดือนนี้ สามหมื่น บาทแน่นอนครับค่าเช่าที่ครับเอาเงินมาละลายทิ้งครับ ขายได้ไม่ได้ไม่รู้ ห้าหมื่น บาทแน่นอนครับมีพนักงานด้วยครับ ขายได้ไม่ได้ไม่รู้นี่แบบ คุณลงทุนไปแล้วอย่าพึ่งครับอย่าพึ่งลงทุนคุณเริ่มต้นจากอะไรที่มัน ไม่มีต้นทุนก่อนหลายคนบอกว่าอ้าวก็ทำมาแล้วอร่อยเอาไปให้เพื่อนกินเพื่อนบอกอร่อยคุณครับให้เพื่อนกินก็พูดด้วยความเกรงใจหรือเปล่า ให้กินฟรีกับให้ซื้อไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าคุณจะขายได้คุณต้องขายคนที่ไม่รู้จักเขากล้าเสียเงินซื้อสินค้าของคุณหรือเปล่าครับแล้วเขาซื้อแล้วเขาซื้อซ้ำไหมครับคุณลองเริ่มต้นสิครับคุณคิดว่าของอร่อยจริงคุณลองทำโบชัวแจกไปแล้วลองให้เป็น ทำแบบ Delivery แบบไม่ต้องมีร้านดูก่อนถ้าของคุณอร่อยจริงไม่มีร้านเขาก็ซื้อครับ ไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านเขาก็ซื้อยิ่งตอนนี้ปัจจุบันเนี่ย เรามีสื่อโซเชียลมีเดียคุณสามารถทำ ad ยิงไปได้คุณสามารถทำ ไอ จี คุณสามารถทำเพจ Facebook ได้ครับดังนั้นเนี่ย จงเริ่มต้นแบบไม่มีต้นทุนหรือต้นทุนต่ำที่สุดก่อนครับแล้วคุณถึงพอมีเริ่มมีลูกค้ามากขึ้นมากขึ้นแล้วคุณค่อยอัปเกรดให้มันใหญ่ขึ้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 นถ้ามีเงินเข้ามาแล้วถ้าคุณมั่นใจว่าของมันขายได้แน่นอนเนี่ย ค่อยขยายสเกลของธุรกิจครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับ เรามีวิธีการทำธุรกิจ วิธีการขายวิธีการปิดการขายอีกกว่า หกถึงเจ็ดร้อย คลิปวิดีโอที่ YouTube Channel Coach Bank Supakit ครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถ แอด ไอ ที เอส ไอ Bank Supakit ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ทุกวันเวลา เจ็ดโมงครึ่ง จะมีบทเรียนใหม่ๆครับ แล้วเจ้าที่ของผมจะส่งไลน์ไปเตือนคุณ คุณจะไม่พลาดสักบทเรียนธุรกิจหนึ่งครับ